อืม อืมไม่หลับแล้วจะนอน อืม อืม เฮ้ยไม่หลับสักทีวะกูจะนอนแล้ว มึงไม่หลับบ้า
อืม
เออ นะครับผมยังไม่ได้แกล้งเลยครับอะไรครับเนี่ย หลับอย่างวะฮะยังไม่หลับอีกเหรอวะนอนนานจัง มันนอนนานอย่างวะ มันไม่หลับวะ
อ่า
ผมไม่ได้แกล้งผมแค่ชูนิ้วทำไม
อ่า
อะไรนิ้วนี้มันนิ้วเฉยๆมันได้นิ้วหาเรื่องทำไม
อ่า
ครับผมชูนิ้วเฉยๆทำไม
อ่า อ่า
ไหนครับชูนิ้วเฉย
อะไรวะ อ่ะ ผมไม่ได้แกล้งผมอะ
ๆอืมก็ผมไม่ได้แกล้งก็บอกอยู่
อะไรอะ ใครรู้ว่าเขาจะแกล้งคอมเมนต์บอก
อะไรครับมือผมทำไมเออก็นอนเฮ้ย ไงยุ่งเลย
เฮ้ยกำมาทำไมกำมาทำไม
เออปวดมือก็กำดิมึงบ้าเปล่า
กำมา
เขาเขาจะกำกัน
อะไรอ่ะ
กำไม่ได้เหรอกำไม่เหรอ
เฮ้ย
อืม
วะ
นอนดีกว่าว่ะ ไม่ใช่เสียเวลา
อืมอืมกับปัตุปัตุปีนงใน อย่ามารับ บีดบ็อก
ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในเอา อาจจะมีแต่เธอ มีแต่เธอ
แผลพี่อามันอยู่บนหัวเลย แดง
ไหน
เห็นเพียบเลยนะคะ
ไหนแพ้กู
เห็นอยู่
เนี่ยตัวแถวเนี้ย
มันเห็นอะไรสีชมพูชมพูไง
หัวควายป่ะ
เฮ้ย
แล้วผมไม่ได้แกล้งผมแกพูดบ้าป่ะเนี่ย ฮะ คุณบ้าเปล่า ผมนอนแล้วนะ
ก็มาอีกแม่
อะไรคุณคุณจะถ่ายคลิปผมทำไมจะนอน
ตัวร้ายอ่ะขอตัวร้ายไว้ก่อนเลยกัน